มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะรับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เลขหางประทัดไอ้ไข่ เมื่อวันที่ 14 พฤษภาคม 64 ผู้สื่อข่าวรายงาน จากวัดศรีทรงธรรมที่บ้านหนองกล้าหมู่ที่ 6 ตำบลดอนหายโศก อำเภอหนองหาน จังหวัดอุดรธานี ชาวบ้านถือว่าวัดดังกล่าวเป็นวัดเก่าแก่มาก ต้องมีอายุมากกว่า100 ปีนะคะ เพราะว่ามีหลักฐานบ่งชี้ก็คือ พระธาตุศรีทรงธรรม ก่อขึ้นด้วยหินศิลาแลง เป็นที่เคารพศรัทธาเชื่อถือกันมาตั้งแต่บรรพบุรุษมาก่อตั้งบ้านค่ะ ในวันนี้นะคะมีผู้โชคดีเดินทางมาแก้บนจุดประทัดหมื่นนัด หลังจุดแล้วขาดไม่ได้ก็คือต้องส่องหาตัวเลข หางประทัดนะคะ มีเลข 25 และ 422 พระอาจารย์ลงมือจุดธูปเสี่ยงโชคที่มือไอ้ไข่เองนะคะ มีเลข 476 ส่วนขันน้ำมนต์ที่ทำต่อหน้าไอ้ไข่รุ่นบันดาลทรัพย์มี 7 9 3 และ 2 ตามสายตาค่ะ เผื่อไอ้ไข่มาให้โชคใกล้วันหวยออกเป็นความเชื่อแต่ละบุคคลนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมแล้วก็รับฟังค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ